เรื่องของการออกพรบกู้เงินเพื่อมาแจกในโครงการดิจิทัลวอลเล็ตอย่างที่เราทราบนะครับว่าคณะกรรมการกฤษฎีกาเนี่ยทำความเห็นกลับมาให้รัฐบาลเป็นที่เรียบร้อยคำถามคือเดินหน้าต่อยังไงแล้วเดินหน้าต่อไปจะทันพฤษภาตามไทม์ไลน์ไหม
ค่ะ
วันนี้นายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสินออกมาแสดงความมั่นใจครับคุณผู้ชมครับว่าโครงการนี้เดินหน้าต่อได้ ไม่ติดขัด นายกให้สัมภาษณ์ครับคือสรุปวันนี้เนี่ย นายกบอกว่าไม่ได้มีการหยิบเรื่องนี้เข้าไปคุยในที่ประชุมครม.ยังไม่ได้พิจารณาร่างพระราชบัญญัติกู้เงิน คือต้องเสนอผ่านคณะกรรมการขับเคลื่อนนโยบายการเงินดิจิทัล 10,000 บาทซึ่งตนเป็นประธานก่อนต้องไปผ่านคณะกรรมการชุดนี้ก่อน ตนในฐานะนายกก็อยากจะฟังความเห็นของทุกๆฝ่ายด้วยเพราะคณะกรรมการกฤษฎีกาบอกมาแล้วว่าให้เราฟังความเห็นของทุกๆฝ่าย คือมันเป็นความเห็นที่จะต้อง ฟังอย่างเช่นความเห็นของเลขาธิการสภาพัฒน์อย่างคุณดนุชาพิชยนันท์อย่างนี้ความเห็นจากผู้เชี่ยวชาญความเห็นจากคณะกรรมการดิจิทัลวอลเล็ตทุกคนเราต้องฟัง นักข่าวจึงถามกลับว่า แล้วคณะกรรมการกฤษฎีกาไม่ได้มีความชัดเจนให้มาใช่ไหมว่าทำได้หรือไม่ได้ คุณเศรษฐาบอกว่า คณะกรรมการกฤษฎีกาไม่ได้บอกว่าทำได้หรือทำไม่ได้มันเป็นเรื่องของดุลพินิจและเป็นเรื่องที่ต้องรับฟังความคิดเห็น ผมถึงบอกไงว่าเราต้องประชุมคณะกรรมการกันก่อน ทีนี้มันจะมีข้อเรียกร้องมาของคุณจุรินทร์ซึ่งเดี๋ยวพี่หมวยจะเล่าต่อ คุณจุรินทร์เนี่ยออกมาบอกคุณจุรินทร์จากพรรคประชาธิปัตย์นะฮะว่าเปิดเผยเลยได้ไหมล่ะว่าคณะกรรมการกฤษฎีกาเขาว่ายังไง ออกมาเป็นเอกสารให้ได้ดูกันเลยได้ไหม นายกบอกว่า เอาอย่างนี้เมื่อถึงเวลาสมควรจะเปิดให้หมด จะเปิดเผยเลย มั่นใจว่าโครงการนี้เดินหน้าต่อไปได้แน่นอน ยืนยันตามไทม์ไลน์เดิม
ยังครับยังครับต้องเสนอเข้าผ่านคณะกรรมการดิจิทัลวอลเล็ตก่อนที่ผมเป็นประธานนะครับ ก็เดี๋ยวดูเวลาอยู่ครับท่านรัฐมนตรีช่วยจุลพันธ์นะครับ
กฤษฎีกาว่าไงฮะจำเป็นเร่งด่วนต่อเนื่องมีวิกฤต
ก็ต้องฟังความคิดเห็นของทุกคนก็ต้องมีการพูดคุยกันผมก็อยากจะฟังความคิดเห็นของทุกๆฝ่ายด้วยนะครับเพราะว่าท่านบอกมาบอกให้ฟังความเห็นทุกฝ่ายต้องความสำคัญของทุกเสียง
แต่ดูเหมือนกฤษฎีกาเขาไม่ได้ชัดเจนว่าจะให้ทำหรือไม่ให้ทำท่านนายก
ท่านนายกครับยืนยัน
ท่านไม่ได้บอกว่าทำไม่ได้หรือทำได้นะครับเป็นเรื่องของดุลพินิจแล้วก็เรื่องของที่ต้องฟังความคิดเห็น ก็ถึงบอกว่าต้องมีการประชุมคณะกรรมการ
จุรินทร์ออกมาเรียกร้องให้รัฐบาลเปิดคำถามและคำตอบของกฤษฎีกา
ก็เมื่อถึงเวลาสมควรก็จะเปิดเผยครับ
โดยส่วนตัวของท่านนายกคิดว่าเรื่องนี้มันยังไปต่อได้ใช่ไหมคะ
อ๋อไปต่อได้แน่นอนครับชัดเจนครับ
ยืนยันว่าออกพระราชบัญญัติกู้เงินได้
ยืนยันว่าถ้าเกิดออกก็ออกเป็นพรบครับ
ยืนยันว่าถ้าออกก็ออกเป็นพรบก็คือพรบกู้เงินและถ้าฟังอย่างนี้ก็คือกฤษฎีกาเขาก็ไม่ได้ฟันธงมาว่าทำได้หรือทำไม่ได้ไม่ได้บอกแบบนั้นก็ให้เป็นดุลพินิจแล้วก็ต้องไปรับฟังความเห็นซึ่งถ้าฟังจากนายกขั้นตอนต่อไปก็คือเดี๋ยวคุยกันในคณะกรรมการขับเคลื่อนนโยบายเงินดิจิทัล 10,000 บาทซึ่งนายกนั่นแหละก็เป็นประธานเอง ซึ่งก็จะไปตรงกับวันนี้เลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกามาแล้วนะฮะคุณประกรณ์นินประพันธ์ คือนักข่าวก็ถามเลยว่าคือกฤษฎีกาเนี่ยไฟเขียวให้หรือเปล่า คุณผู้ชมฮะคุณประกรณ์ตอบว่า เอ๊ะ เข้าใจว่ารัฐมนตรีท่านก็ไม่ได้ใช้คำว่าไฟเขียวนะกฤษฎีกาผมไม่ใช่ตำรวจจราจรนะ
ค่ะ
จะได้มามีไฟเขียวไฟแดงนะ แต่อย่างนี้ฮะผู้สื่อข่าวก็เลยถามย้ำว่า แล้วถ้าหากทำตามคำแนะนำของกฤษฎีกาปลอดภัยใช่ไหม เลขากฤษฎีกายืนยันว่า ถ้าทำตามปลอดภัยแน่นอน
แล้วก็บอกว่าก็คงจะต้องรับฟังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นะครับ มีข้อมูลเชิงประจักษ์ยืนยันได้แค่นั้นเองไม่ได้มีอะไร
คือเราไม่ได้ชี้ว่าควรจะทำยังไง
ผมเป็นนักกฎหมายผมชี้ไม่ได้เพราะว่าอันนี้ต้องอาศัยตัวเลขซึ่งเป็นข้อมูลทางวิทยาศาสตร์
ท่านเลขาการ
ท่านเลขาความเห็นของกฤษฎีกาเนี่ยสามารถรับประกันได้ไหมคะว่ารัฐบาลจะทำอะไรที่ไม่ผิดกฎหมายอะ
อันนี้ไม่รู้
หมายถึงว่าสามารถใช้อ้างอิงได้ไหมคะ
สามารถใช้อ้างอิงได้ครับเพราะว่าเราก็ยืนตามมาตรา53นะครับมาตรา6มาตรา7แล้วก็มาตรา9ของกฎหมายวินัยเงินคลังตอบอย่างนั้นเป๊ะ
การันตีได้ไหมคะว่ารัฐบาลทำตามคำแนะนำของกฤษฎีกาแล้วจะปลอดภัยอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อถ้าทำตามผมปลอดภัยแน่นอนนะ
อย่างนี้ในอนาคตถ้าเกิดมีปัญหารัฐบาลสามารถอ้างความเห็นของกฤษฎีกามาเป็นเกราะป้องกันตัวเองได้ไหมครับ
ก็ถ้าทำเป็นไปตามเงื่อนไขทุกอย่างก็จะไม่มีปัญหาอะไร
คำที่วิกฤตของเราที่ให้มาเนี่ยค่ะที่รัฐบาลอ้างเรื่องของ GDP มันโตไม่ทันนี้เราได้ให้ความเห็น
ผมเป็นนักกฎหมายผมให้ความเห็นไม่ได้ในเรื่องนี้
ท่านเลขาแล้วการที่มันเป็นภาวะวิกฤตแต่ว่ารัฐบาลจะตราเป็นพระราชบัญญัติตรงนี้มันจะย้อนแย้งกันไหมครับเพราะว่ามันต้องใช้ขั้นตอนนานกว่าพรก.
ไม่ เป็นไรเลยครับ
ออกเป็นพระราชบัญญัติกับพระราชกำหนดเนี่ยอันไหนมันจะมีความเสี่ยงน้อยกว่ากันหรือว่าปลอดภัยมากกว่า
มันก็ปลอดภัยทั้งคู่
ที่คุณจุลพันธ์บอกว่าเราไฟเขียวเนี่ยคือใช้คำนี้ไม่ได้
ผมเข้าใจว่าท่านรัฐมนตรีช่วยไม่ได้ใช้คำว่าไฟเขียวนะเพราะว่าผมเองผมก็ไม่ใช่ตำรวจจราจร
แต่ก็คือไม่ได้ขัดที่จะไม่ให้เขากู้
ไม่ค่อย ถ้าเป็นไปตามเงื่อนไขก็ทำได้ครับไม่มีปัญหาอะไรเลยผมก็เชื่อมั่นว่าทุกคนเขาคงจะยืนอยู่บนข้อเท็จจริงเหล่านี้เหมือนกัน
คือกฤษฎีกาเป็นนักกฎหมาย
ค่ะ
ดังนั้นในความเห็นไม่มีอยู่แล้วคำว่าไฟเขียวเป็นการตอบข้อกฎหมายอย่างเดียว เงื่อนไขของกฎหมายระบุไว้ชัดเจนในมาตรา 53 ว่ามีอะไรบ้าง หลักๆก็คือต้องมีความจำเป็นเร่งด่วนและต้องใช้ในการแก้ไขปัญหาอย่างต่อเนื่องเพื่อแก้วิกฤตของประเทศ ดังนั้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องมาดูกันต่อไปว่ามันเข้าเงื่อนไขหรือไม่ เพราะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขามีข้อมูลประจักษ์ยืนยันได้อยู่แล้ว ตนเป็นนักกฎหมายไม่สามารถชี้ได้ว่าต้องทำอย่างไร ต้องอาศัยตัวเลขที่เป็นข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งวันนี้ท่านนายกก็บอกนะฮะว่าก็จะหารือกับทางผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทย ในวันพรุ่งนี้ด้วยนะฮะก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะออกมาเป็นตัวเลขอะไรยังไงวิกฤตหรือไม่อย่างไรเข้าในมาตรา 53 หรือไม่
ค่ะ ทีนี้ต้องมาดูทางฝ่ายค้านค่ะ คุณไหมสิริกัญญารองหัวหน้าพรรคก้าวไกลนะคะ พอเรื่องนี้วันนี้ไม่ได้ถูกนำเข้าครม.ในความเห็นของคุณไหมบอกว่านายกทำถูกแล้วที่ต้องเดินหน้าไปขอมติจากคณะกรรมการดิจิทัลวอลเล็ตก่อนที่จะนำเข้าสู่ที่ประชุมครม.แต่ทีนี้นัยยะของมันก็คือมันต้องผ่านอีกหลายด่าน แล้ว deadline ที่เคยขีดเอาไว้พฤษภา 67 มันจะยังไปได้อีกไหม
คุณหมายว่าไงทันไหม
คุณไหมก็ตั้งคำถามค่ะ แล้วก็บอกว่าคือหนทางจากนี้ไปอะค่ะ มันไม่ใช่เรื่องง่าย แต่พอเป็นรัฐบาลก็ถือว่าขึ้นหลังเสือแล้วลงลำบาก ยกเว้นจะมีคนอื่นมาทำให้ลง เพราะฉะนั้นแผนที่จะไปสู่คณะกรรมการดิจิทัลเนี่ย มันจะเป็นแผนตามเกมที่วางไว้หรือเปล่า คือไปให้สุดก่อนแล้วค่อยลง
นายกทำก็ถูกต้องแล้วค่ะที่จะต้องเดินหน้าไปขอมติจากคณะกรรมการนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตก่อนที่จะนำเข้าครม.แล้วถึงจะยื่นร่างเข้าสู่สภาให้สภาเนี่ยมีมติว่าจะรับหรือไม่รับร่างพรบฉบับนี้ค่ะก็เป็นไปตามกระบวนการแล้วก็นัยยะของมันก็คือว่ามันก็คงยังต้องผ่านอีกหลายด่านก็ทำให้ต้องเป็นกังวลว่า deadline ที่เคยขีดไว้ที่ประมาณเดือนพฤษภาคม 2567 เนี่ยยังจะเป็นไปได้อีกหรือไม่ค่ะส่วนที่จะต้องไปคุยกับ ผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยก็จริงๆก็คุยในคณะกรรมการนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตได้เลยนะคะเพราะว่าทั้งคู่นั่งอยู่ในคณะกรรมการนี้ด้วยกันค่ะจริงๆการที่คณะกรรมการกฤษฎีกาเนี่ยตีความแบบกำกวมแบบไม่ได้ตีความขึ้นมาแบบนี้เนี่ยมันก็คงจะเป็นสัญญาณแบบนึงเหมือนกันว่า หนทางเดินข้างหน้าเนี่ยก็คงจะไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ว่าทางรัฐบาลเองก็ถือว่าขึ้นหลังเสือแล้วก็คงจะลงได้อย่างลำบากยกเว้นจะมีคนมาทำให้ลง คนอื่นมาทำให้ลงให้นะคะดังนั้นเนี่ยก็มันก็เป็นไปตามเกมที่พอคาดเดาได้ว่ามันจะต้องเดินไปทางนี้ไปให้สุดก่อนนะคะ
ฝ่ายค้านอีกท่านหนึ่งที่ออกมาพูดถึงประเด็นดิจิทัลวอลเล็ตก็คือคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์จากประชาธิปัตย์ค่ะ คือคุณจุรินทร์ออกมาบอกเลยนะคะว่ารัฐบาลควรจะเปิดเผยคำถามคำตอบที่สอบถามไปที่กฤษฎีกา ไม่ควรจะเก็บเป็นความลับ เพราะว่ามันเป็นการสร้างหนี้ก้อนใหญ่ถึง 500,000 ล้านบาทให้กับประเทศ คนไทยทุกคนทั้งประเทศควรจะมีสิทธิ์ในการรับรู้และไม่ว่ากฤษฎีกาจะตอบมาว่ายังไง กฤษฎีกาก็เป็นแค่ที่ปรึกษากฎหมายของรัฐบาล สุดท้ายแล้วการตัดสินใจทั้งหมดจะเป็นของรัฐบาล แล้วก็บอกด้วยว่ามีอย่างน้อย 7 ปมที่รัฐบาลจะต้องพิจารณาอย่างรอบคอบ ทั้งในข้อกฎหมายและทางเศรษฐกิจ 1. จำเป็นไหม เร่งด่วนไหม ต่อเนื่องไหม วิกฤตไหม ไม่สามารถตั้งเงินก้อนนี้ไว้ในงบประมาณประจำปีได้ทันใช่ไหมมีความคุ้มค่าไหม และสุดท้ายรัฐบาลได้รับฟังความคิดเห็นโดยรอบด้านแล้วใช่ไหม คุณจุรินทร์ยังบอกด้วยนะคะท้ายที่สุดก็คือต้องไปดูว่ารัฐบาลจะมีการตัดสินใจยังไงจะยังยืนยันเสนอพรบกู้เงินอยู่ไหมหมายความว่ารัฐบาลจะตัดสินใจไปเสี่ยงเอาดาบหน้าไหมแล้วถ้ามันมีปัญหาเกิดขึ้นรัฐบาลเองต้องเป็นคนรับผิดชอบในฐานะคนตัดสินใจและในฐานะที่เป็นเจ้าของนโยบายด้วย
ทีนี้คนก็มองต่อกันไปครับคุณผู้ชมครับในส่วนของขั้นตอนหนึ่งคือจะทันไหมตามไทม์ไลน์ไหมพฤษภาคมไหมและเอาแล้วถ้าทันออกมาเป็นพรบกู้เงินแล้วเอาเงินไปแจกในโครงการเงินดิจิทัล
ค่ะ
สุดท้ายซ้ำรอยโครงการจำนำข้าวไหมสุดท้ายเรื่องไปจบศาลรัฐธรรมนูญไหมเมื่อสักครู่คุณสิริกัญญายืนยันว่าฝั่งก้าวไกลไม่ไปถึงศาลรัฐธรรมนูญแน่นอนแต่ฝ่ายค้านล่ะจะเอายังไงวันนี้มีมุมของสวออกมาท่านหนึ่งฮะสวตวงอันธชัย
ค่ะ
ซ้ำรอยโครงการรับจำนำข้าวไหม กฤษฎีกาเนี่ยเขาฉลาดที่ไม่ได้บอกมาตรงๆ ที่ผ่านมาโครงการรับจำนำข้าวสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์กฤษฎีกาเขาก็ไม่ได้บอกว่าผิดแล้วสุดท้ายมันเป็นยังไง เชื่อว่าเรื่องนี้ จบที่ศาลรัฐธรรมนูญ
เท่าที่ผมทราบมาเนี่ยกฎหมายว่าด้วยการกู้เงินลักษณะนี้ในประเทศไทยไม่เคยประสบความสำเร็จนะมีสักครั้งไหมที่กฤษฎีกาของรัฐบาลเนี่ยไม่ใช่เฉพาะรัฐบาลนี้นะ ทุกรัฐบาลที่ผ่านมามีสักครั้งไหมที่กฤษฎีกาบอกว่าอันนี้ทำไม่ได้ครับ อันนี้ผิดครับ ไม่มี ผมว่าเขาฉลาดนะกฤษฎีกาเขาไม่ได้บอกตรงๆนะเขาบอกอย่างนี้ เขาจะไม่บอกว่าผิดว่าถูก มันอยู่ที่คนบริหารราชการแผ่นดินต้องใช้ วิจารณญาณในการที่จะบริหาร เหมือนกรณีของ ข้าวอ่ะจำนำข้าวคุณนึกออกไหม คุณก็เห็นกฤษฎีกาบอกว่าผิดไหม เหมือนกัน ที่สุดคนตัดสินคือศาลครับเหมือนที่ผ่านมาศาลเขาก็ตัดสิน คุณเชื่อผมเถอะมีคนไปร้องอยู่แล้ว
ในขณะที่คุณสมชายแสวงการครับวันนี้โพสต์แล้วใส่แฮชแท็กทำไม่ได้เสี่ยงคุก โปรดอ่านความเห็นกฤษฎีกาให้ดีถ้ารัฐบาลจะออกพรบกู้เพื่อมาแจกในโครงการดิจิทัลวอลเล็ต500,000 ล้านมันต้องเข้า4เกณฑ์ 1 เร่งด่วน 2 วิกฤต 3 ต่อเนื่อง 4 ทำพรบงบไม่ทัน ย้ำอ่านให้ดีๆช้าๆชัดๆคุณสมชายบอก คำอธิบายประกอบชัดเจนมากว่า ไม่เร่งด่วนเศรษฐกิจประเทศไม่ได้วิกฤตตามมาตรฐานธนาคารโลกและกองทุนการเงินระหว่างประเทศเหมือนคราววิกฤตเศรษฐกิจต้มยำกุ้งปี 4043 และวิกฤตโควิด อีกทั้งมันยังต้องมีเงื่อนไขให้ครม.ต้องดำเนินการรักษาวินัยการเงินการคลังของรัฐอย่างเคร่งครัดตามมาตรา 57 มาตรา 6 มาตรา 7 9 และ 49 ด้วย ใครจะสรุปเสนออย่างไรไม่ทราบแต่ผมสรุปความเห็นไว้ด้วยความหวังดีว่า ทำไม่ได้ครับ ถ้าจะดื้อดึงทำกฎหมายออกพรบเงินกู้มาแจก 500,000 ล้านแจกกันให้ได้ คณะกรรมการทั้งฝ่ายการเมืองในรัฐบาลข้าราชการประจำและสภาต้องตรวจสอบให้มั่นใจนะครับว่าคุณทำถูกต้องครบถ้วนทุกกระบวนการตามมาตรการต่างๆในกฎหมายที่แนบมานี้แล้วหรือยัง เพราะวันหน้าคดีไปถึงศาล มันยากจะแก้ตัว เตือนด้วยความหวังดี #เลิกดันทุรังเถอะครับ
นี่คือทั้งหมดของ Digital Wallet นะคะ